ล้างถ้วยให้แม่อยู่เหรอได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้ง
ล้างแก้ว
อ๋อโอเคโอเค
ใครจะล้างจานให้แม่กันบ้าปะ
อ่าตรงนี้ขอแม่ยี่สิบหยิบร้อยหนึ่ง
ไป
ไม่มีนะ
ไม่ข้าง
โอ้โหกูเป็นแม่ครัวเฮีย
เฮียนะสั่งกูไปเฮียไม่มีใครวิ่งมากับกูเลยสัตว์กูโดนเฮียโด่งเซ็ตหย่ออะไรอย่างเงี้ยเฮีย
เฮ้ย stream ให้ดูหน่อย
กูเป็นแม่กูเป็นแม่ครัวเนี่ยไอ้เฮีย
เฮ้ยแจ็ค stream ให้ดูหน่อยแม่ครัว
ให้แจ็ค stream ให้ดูแล้วกัน ฝั่งกูไปติดตามดูใน YouTube นะ ไม่ใช่หรอกพอเวลา stream แล้วเสียงมันเบาไม่รู้เป็นเฮียอะไรนะ
เห็นนี่เปล่าเนี่ยกระบี่เนี่ยเห็นเปล่ากระบี่เนี่ย แล้วมันไม่แทงสักทีวะไอ้
เนี่ยนะ
ใช่
เหี้ยกระดาษไอ้สัส
ทบี ไม่ใช่กระดาษอ่านให้มันถูกหน่อย
กูช่วยตีปั้นอะ
เออ
ไอ้เหี้ยใครให้นินมีบวกสิบสี่มาตีปั้นวะเนี่ย
แตกหมด
โอ้โห
เฮ้ยไอพิ ไอพินบอมนี่
ทำไมช่วงนี้จอกูมันมืดมืดวะไอ้เหี้ยตากูไม่ดีแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยพินบอมมันเอาเรื่องวะ
ซื้อไม่ทัน
โอ้โห
ไอ้สัตว์
แตกหมดเห็นไหมแตก
ไอ้เหี้ยโนโฮโนโฮเฮ้ยมึงกดมึงกดแค่ เอฟ สอง ปั๊มเลือดเนี่ยไอ้เหี้ยยากมากมั้งไอ้เหี้ย
ไม่ได้มันไม่เข้าล็อก
ไปดิตีดิปีศาจหมูอะ โอ้โหไอ้เหี้ยพินดีกูแสนหนึ่งไอ้สัส ตึงเกิน บอลไปว่าบอลปีศาจหมูรออยู่เร็ว แจ้งตายยัง
แป๊บแป๊บ
ตายละ
ไปปะ
เราไปขึ้นขึ้นยัง
คือละ
ไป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  มึงเล็งหัวปีศาจหมูก่อนเลย
ไอ้ ปีศาจหมูปีศาจหมู
เดี๋ยวกูเลี้ยวขวาไอ้เหี้ยเอ้ยเลี้ยวขวากันหมด
เฮ้ยปีศาจหมูปีศาจหมูโดนแล้วปีศาจหมูจะล่อผมสามหมื่นห้าไม่ตายหมื่นหกตายแล้วปีศาจหมู
ไม่ตีไม่ไม่ตีทวนวะโด
ปีศาจหมูตาย
ลืมกดอะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้
เอายังเอายัง
กูอยู่ในบ้านยังไม่ตาย
เออกำลังไป
มันเกิดแล้วเดี๋ยว
โอ้โหเหี้ยคงกระพันในสัตว์พวกกูเคลียร์ทางมึงตีหมอนะไอ้ส้นตีนเหี้ย
อ้าวกูไม่ได้กดบัฟตีไวเหรอ อ้าวลืม
โอ้นินฝึกหัดก็อย่างนี้แหละ
<laughs>
พี่พี่พี่เอายัง ไปยัง
ไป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 
ไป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 
ไอ้เหี้ยมึงช่วยมันตีปั้นหน่อยดิไอ้เหี้ยกูไอ้
สี่หมื่นตายไปโดงตายไปโดงสี่หมื่นนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีลูกแก้วว่ะไอ้สัตว์เอ้ย อันกวางข้างกวางต้องใช้ลูกแก้วไอ้สัตว์ เหี้ยมันหมอเกิดนอกหมดแล้วมั้ง
เฮียโคตรเยอะในบ้าน อยู่บ้านเราหมดแล้ว
ไอสัตว์ ฮันไอ้เหี้ย
แปดหมื่นห้าไปก่อนเอาไปอีกสามหมื่นเก้า
ตี ตีกูโดนด้วยเหรอเหอะ เออไอ้สัตว์หมอเกือบหลุดไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยถอนกระบี่สัตว์เอ้าถอนกูด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่น่าไปเซลมันเลยเหี้ย
เกิดยังเกิดยังพี่
ยังยังยัง ทำรหัสแป๊บ
เอา
เร็วผมติดลบอยู่
ไปก่อนเลยไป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 พี่ไปขึ้นละพี่กำลังวิ่งตามไป
ไอ้โดนไอ้หมัดอยู่ข้างนอกเนี่ยหมัดตายแล้วหมัดตายแล้ว
โอเคโอเคกูวิ่งเข้าบ้านงั้นอ่ะไอ้เหี้ยพินอยู่อ่ะพินฝั่งทางอยู่อ่ะแต่ไม่มีปัญหาหรอกไอ้สัตว์
พี่ สวย
เอ้าฟ้ามืด
โอ้ย
เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย
ทำข้างครับ
อืม
ทำข้างเลยมีตัวอยู่ขวาอยู่เลยนะ เอาไปแซนซ่อง
สามแปดมันยืนนิ่งใส่กูไอ้สัตว์ แล้วกูพิษไม่ติดหัวหมอไอ้บังวะเนี่ย
โอ้แทงเหม็นโดเลยฮันกวางหรือนินจาเนี่ยไอ้เหี้ยหลบดีกว่ากูอีก
มึงต้องมึงต้องกั้นใจมึงต้อง
ไว
อ้าว
กั้นใจ
ร้อยอ้าว
ไม่หลบดีจริงใคร
กูหลับตาซ้ายแทงด้วยเมื่อกี้กูบอกให้
เออ มึงต้องหลับตาขวา
เว้ย
กูช่วยนะตีก็ได้เหี้ยสมสมเพศว่ะไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเหลืออีกตัวหนึ่งกูสาวไปสองแล้วนะเหี้ยนะค่าขายไม่ได้เลยเหรอเมื่อกี้
ไม่ตายฆ่าใครไม่ตายเลยไม่หลบดีกว่ากู
ไม่เห็นหลบเลยพี่หมูดูดิ
มึง stream จอไงมันเลยไม่โหลบไอ้เหี้ยกูเลยกูเลยไม่ stream ไง
พิษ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 สกิลรัด พิษสกิลรัดโอ้โอ้โหไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ย
แข็ง
เฮ้ยสกิลรัดสกิลรัดพี่นี่เอาไป เอาไป
โอ้โหแทงนี่ยังแทงพินยังไม่โดนเลยเฮียกูไปแล้วไอ้หวย
ไว้สืบพัน พี่แก้แก้ช่วยแก้เออเจ็ดหมื่นเอาไปเอาไปเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นไม่ต้องทอน
อุ้ยหมัดมันล็อก ไอ้หมัดเหี้ยที่ล็อกสิบทีก็โดนพิษสิบที
เอ้า สัตว์ตีไปหมด
เอ้าไอ้เหี้ยหมุนสามหมื่นสองไม่แตกไอ้เหี้ย
แก้วหมดแล้ว
แข็งแข็งแข็ง
แข่งไหนเอามาเล่นนอกดิ
โอ้ห่วย
อุ้ยข่วยไอ้ทอนไอ้เหี้ย
ไม่เล่นนินแล้วไอ้เฮีย
มาวิ่งกูหมด กำลังไป
เอาไปแสนเอาคืนเอาคืนไปแสนหนึ่งมึงอะ เอาคืนไปแสนเอาไปตัวละแสนไอ้สัตว์
ตัวละแสนเลยเหรอ
ใช่เป็นล้าน
เป็นล้านเลยล่ะพี่
ห้าหมื่นครับ
ไอ้สัตว์พระ
เอา
เฮ้ยมึงอย่าด่าพระในคลิปนี้มีคนมาคอมเมนต์อยู่ไอ้ว่าอย่าด่าพระได้เปล่า คอมเมนต์จากทางบ้านบอกว่าไอ้เหี้ยโดมมันอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอวะไปเรียกว่าปีศาจหมูเหี้ยมีคนคอมเมนต์
เออ
ไม่มีนะ
มีเขาบอกว่าไอ้โด่งมันอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอไปเรียกปีศาจหมูไอ้เหี้ย
ว่าใครก็ได้อย่าว่าพี่โด่งกูแค่นั้นแหละ
พี่โด่งเหี้ยอะไรพี่เด่น
เฮ้ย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 
พี่เด่น พี่เด่นวีเลิฟไอ้สัตว์
เลิฟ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 
พี่พี่โด่งเขาอ้วนกี่ร้อยโลเหรอครับไปเรียกเขาปีศาจหมูไอ้เหี้ยคนคอมเมนต์มา
ตายไปดวง
ไอ้มันพินดีตายกูอีตัวนั้นดูดิดูพินมันดีดปัวปัวเลยเลยว่ะ
โอ้ยสัตว์สี่สิบสองพี่
ไอ้เหี้ยมาว่ามาว่าพาร์มาว่า partner ซื้อขายเอ็มกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตายยากจังมินบี
เออใช่ติด
มันซื้อเอ็มมึงเหรอ
partner กู
อุ้ยไอสัตว์หนูไม่ตาย
กูถึงว่าทำไมแจ็คไม่ค่อยด่ามันไอ้เหี้ย
ก็ partner กูกูด่าทำไม
เอ้าไอ้เหี้ย
ตายสัตว์เลย
นี่ แม่ แม่แม่แม่ มึงจะดึงกูไปไหนนักหนาเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่พี่พิษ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 โอ้สวย
สัตว์บวกสิบสองไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอามันแข็งกูคืนไอสัตว์
เหี้ยสกิลรักทาสามตัว เหี้ยในบ้านไม่ยากิไม่อยู่นี่ไม่มีใครฆ่ามันเลยใช่ไหม
เหี้ยนินจาเล่นนินจาเล่นโง่ๆยังไม่ติดลบเลยไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้โหไอสัตว์
พี่โป้ไป
สามหมื่นเจ็ด
จะตีหมอหรือจะเอาดาบ
เฮ้ย ตีพระนี่เออ ไอ้เหี้ยมึงไม่ตีพระมึงกลัวบาปนี่หว่า
เหี้ยลูกแก้วไม่มีสัตว์เอ้ยกูแม่ง
พระหีพระแตกเลยไอ้สัตว์
ไม่ได้คืน <laughs> เหี้ยมาครบแล้วไอ้แจ็คไอ้คุยเหี้ย ช่วยนะตี
อะไรวะ มาครบเลยวะ
ช่วยนะตี ช่วยนะตีปั้นเดี๋ยวไม่สงสาร
ตีโอ
ทำตั้งหน่อยครับ
เฮ้ยเล่นทวนเขาไม่ทำกันหรอกข้างเครื่องอ่ะ เขาเขาเน้นตีคนให้ข้างครับ
เอาเหรอ
เหี้ยทำได้ก็
เนี่ยคุณ เนี่ยคุณไม่รู้ปานอ่ะคุณยังจะเล่นอีกเหรอครับ
พวกคุณไม่ตื่นอ่ะ
อ้าวโห นี่ผมตื่นแล้วไง
เที่ยงคืนคุณก็ออกไปครับ
โอ้ย ไอ้
เดี๋ยวผมจะไปขับฮันคืน
<laughs>
เฮ้ยพี่ข้างหมดข้างหมด
คุณไม่ศึกษาก่อนเล่นไง
เพราะว่าโดมันก็ไม่ศึกษาโดเพราะโดไม่ใช่แชมป์ใช่ปะ
เฮ้ย
แจ็คเป็นแชมป์ไงแจ็คมันเลยศึกษา
ไม่นะตอนไปแชมป์ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะ
เออเออก็กูก็เข้าใจแหละก็ก็รู้อยู่ก็รู้อยู่
ของแท้ <laughs>
สี่หมื่นหนึ่งสี่หมื่นหนึ่งเอาไปสกิดตีนไอ้เหี้ย
อืม ผม ผมก็แค่เล่นตามฝีมือที่มีอะครับ
อื
แต่มันได้แชมป์อะ
มอุ้ยแสนสี่ โอ้โหหกหมื่นไอ้สัตว์
ยิงกูให้ตายซะอะ
โอ้ยพี่แล้วผมก็ไม่คั่งเลยนะเหลือหมอตัวเดียว
มึงก็เกิดสิเกิดหมอกันสิ
อืม
สี่หมื่นห้า
เราโฮไม่ศึกษาบางไงเราโฮเขาเน้นตีคน
เกิดให้ราคารับ
ใช่ปะแจ็ค
ไม่รู้ไม่เคยเล่นอาชีพโง่ๆขนาดนั้นครับ
อื้อหือ สะท้อนใส่กู ผมว่าโนโฮผมแม่งต้องตีไอ้โด่งว่ะ
โอ้โห
นี่ไงเจ็ดหมื่นในสัตว์เอาไป
เอาสวยดี
ไอ้เหี้ยเอ้ยบวกสิบสองแล้วแม่งตัวเด้งกลับมาที่เดิมสัตว์
เฮีย อาชีพโง่ๆค่าทวนได้ด้วยวะ
เฮ้ยมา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 ใครตายมั่งไปไปค่ายโด่งกัน
เอ้า เอ้า เฮ้ยแต่ทำไมสกอร์ไม่ขึ้นอ่ะ
อะไร
เอ้า
ตีทวนไปตะกี้นะ
ไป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 ค่ายโด่งกันเร็ว
เดี๋ยวเอา
ไป
ไป
ขึ้น
ไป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 
เหี้ยไปเหี้ยไปเหี้ยไป
ไปไป
โด่งตายโด่งตาย
พิษเดี๋ยวกูแทงเองเจ็ดหมื่นหันกวางสองตัวเอาไปหนึ่ง
สวยสวย เอาไปสอง
กูสามหมื่นห้าไม่ตายสัตว์ควรเลยนี่เฮีย
เอาไปสาม
หมัดเลือดเท่าไหร่นี่ ไอหมูตอนมึงลงเลือดมึงเท่าไหร่วะ
อืมไม่รู้เหี้ย
บอกว่าสามบอกว่าบอกว่า
อะไรก็ตายห่วยหมัดเหี้ยอะไรไม่
ตอบ
คนนี้
ตาย
มันสามหมื่นสี่ไม่ใช่เหรอเอ้ยไม่ไม่ดิ
แสดงว่ามึงไก่จัดไอ้เหี้ยมึงตีหมัดไม่ตาย
พี่ธนูยิงฟรีอื้อหือ
กูตีสามหมื่นห้ามันไม่ล้มไอ้เหี้ย
หมัดเลือดสี่สิบ
เอาเอา
เดี๋ยว
เอาฆ่ากูซะเอา เว้ยเฮียยืนเป็นวันเลย
ไปยังไปยัง
กูจะเอาหมอตอนนั้นกูเห็นน้าวิ่งเลี้ยวเข้าไปกูเลยหลบให้เลยไอ้เหี้ยไม่ไหวสงสารเหลือเกินเดี๋ยวน้าติดลบ
ไออันนี้คือใครอ่ะ ราตรีสวัสดิ์
โชตะมั้ง พ่อน้องโมเอะเปล่า
อ่ะ เมา
ตายซะเหี้ย
แจ็คเอาหมอมาเวล
ไอ้เหี้ยนารินแม่งกูพิษแล้วกูก็ปล่อยเลยไอ้เหี้ยตายแน่นอน
อ๋อ ได้ได้พี่ได้
พี่เอาหมอพี่บูแล้วแจ็คเอามาฮิวเลย
ไอ้ใหม่ไอ้เหี้ยมึงอยู่นี่หว่าไอ้สัตว์
ได้ได้ได้ เฮียไปออนปะ
เฮ้ย
มันเป็นปานบู๊อะดิเดี๋ยวรีให้
อ๋อ
ออนสัตว์เอ้ย
งั้นเดี๋ยวพี่ไปฮิวก็ได้ได้เหมือนกัน
ไม่ไม่ตัวตัวพี่มันกดยาเยอะกว่าพี่บูไปเลยเดี๋ยวผมรีปานไปฮิวดีกว่า
โอ้โหบวกสิบสองไอ้เหี้ยตายแหละนั่นไง ไอ้ไป
ไม่ตายทีสัตว์
ไม่ไม่นี่
เหี้ยไป
ฮิวแบบ
ไม่ไม่ไม่นี่
ตอนนี้สัตว์เลี้ยงเวลร้อยยี่สิบสาม
โอ้โหเวลยากเหมือนกันนะ
เออมันไม่ได้กดคุ้มจิตไง
แหมตี ตีธนูมันเลยนะไอ้เหี้ยทวนไอ้สัตว์แม่ง
อืมไม่ได้กดผมจิต
ถ้ากดคุ้มจิตก็ร้อยสามสิบแล้ว
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงกับกูอยู่ด้วยกันไอ้เหี้ยแล้วจะเหลือเหรออย่างงี้
เออเอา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 
ไอ้เหี้ยแม่งล้มแล้วเลยนะหน้าเลยนะที่เรารอดได้ไงวะแจ็คไอ้เหี้ยสุดจัด
พี่ข้าง ข้างผมหมด
แอะ
กูว่าตายแล้วดอกเนี้ยเฮีย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูตายก่อนมึงอีก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้พิษแม่งคนละทีแม่งตายหมดกองเลยเหี้ยแม่ง
เอามีเวลยัง
ไปแจ็คแจ็คไปที
ได้ได้
แวะก่อนแวะก่อนไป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 เอางี้เหรอเอาเอาเอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาเอาเอา เจ็ดหมื่นตายแล้วเมื่อกี้ นายกูหมอเอง
เออไปเลยหลุดแต่หลุดปะ
พี่พี่พี่เร่งข้างให้ผม
หลุดอยู่
สวยสวยฮิวอยู่ครับ
หน่อย
เอาถอนอีกแล้วสัตว์เอ้ย
เฮ้ยเครียดว่ะไอ้เหี้ยแม่งแทงหลบหลีกรัวๆเลย
โอ้โหไอสัตว์
แม่ง
อะไรวะนะ มันทำอะไรกันนะในบ้านเราข้างซ้ายอะ
โอ
ข้างซ้าย
้แม่มันไม่ชอบตีวะกูเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
ยิงวิยิงวิธนูยิงวิ
เออผมจะตาย
โอ้
สัตว์เอ้ยเหี้ย
สัตว์
ให้กูแทงกันอยู่นั่นแหละ
แปงตัวนึงข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
กูแม่งไม่เห็นหันกวางกูแทงไปตวงแล้วนะเมื่อกี้นี่
เจ็ดแม่
เห็นแล้วสองตัว มาคู่กันเลย
เฮ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิ
ดูดิแม่งหลบดีกว่ากูอีกเออ
โอ้ยเหี้ยนี่ชอบลุมว่ะ
เอาไปห้าหมื่น มายังเลยโหเลือกกูสี่หมื่นเก้ามาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไอสัตว์
แปง พี่แล้ว
กูตายเหี้ย แม่งติดคือไอ้นั่น
โอ้โหกูตาย
เกิดหมดเลย
เฮ้ยโด่งตายเกินสิบตัวแล้วเนี่ยสงสัยไม่ใช่โด่งกูว่าไม่ใช่มันเล่นแล้วถ้ามันเล่นต้องตายไม่เกินสิบ
ตาย
เฮ้ยเฮียเขาไม่ได้เล่นหรอกไอ้สัส
อืม ถ้าโด่งเล่นต้องตายไม่เกินสิบตัว
เอาเพิ่ง เอาเพิ่งตื่น
เขาเพิ่งตื่น
ไอ้โด่งอะเหรอ
โอ้
เมื่อมึงอ่ะ เดี๋ยวกูไปให้มันฆ่าสักตัวไป
โอ้ โอ้ไอสัตว์เอ้ยสะท้อน
นี่อ่ะหมื่นโอ้โหไอ้เหี้ยแทงไม่เข้าไอ้สัตว์
กิน
แม่งกูสกอร์กูหยุดนิ่งจังอะไปหน่อยดิ
ไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยหยุดมาทำยุทธหัตถีกันเถอะ
หยุดเล่นกันหน่อย
ไอสัตว์ผมเจอผมเจอเจอไอสัตว์
สัตว์เดี๋ยวผมนะ
มีสกิลรักช่วยกูดี
กูตายนั่นไง เย็ดแม่กอดแตกปุ๊บธนูยิงโดนกูปั๊บ
ปะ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 กูมาแล้วเนี่ย
กูอยู่ในบ้านกูอยู่ในบ้าน โอ้โหบวกสิบสองไอ้สัตว์เหี้ยแล้วอื้อหือ กูยืนโคตรนานอ่ะแต่กูก็ฆ่าใครไม่ได้เลยได้มาสามตัวเหี้ยตะกอ
แข็งกูแข็งแล้ว
เห็นชานะ
กินกินกิน
โอ้โหโดนลุม
เล่นโง่ๆได้ที่สองกูโคตรงงเลย ว่าไอ้เหี้ยนี่ตาย
เจ็ดหมื่นเฮ้ยอะไรไอ้เหี้ยพวกนินฝึกหัดไอ้สัตว์อย่ามาวัดคมของกูเลย
สวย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  กูหมายถึงไอ้เหี้ยสกิลลักไง
อ๋อธรรมดามึงมองขาดแล้วน้อง
ธรรมดา
โอ้โห
เอ้าถึงแล้วเหรอ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
เอาเว้ยมีทอแซงกู
เอ้า
บอยทอแม่งนั่งเม้มไงไอ้เหี้ยนั่งเม้มจ้วงหมออยู่ไอ้สัตว์
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย